สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมานะคะรีรีวิวนะคะ พันธุ์ของไดโนเสาร์นะคะว่าเขานะคะมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ นี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่มีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างนะ น้องๆพอจะรู้ไหมคะ นี่พอจะทราบกันไหมคะว่าไดโนเสาร์ของเรานะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ แล้วก็แต่ละพันธุ์นะคะก็จะมีนะคะชื่อเรียกนะคะต่างกันไปนะ นี่อย่างเช่นสองตัวนี้นะคะนี่ฮ่าฮ่าฮ่านี่เป็นพันธุ์อะไรกันบ้างเอ่ยนี่ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าตัวนี้หรือว่าตัวไหนนะคะมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะนี่เรามาเริ่มตัวไหนกันดีก่อน เรามาเริ่มตัวไหนกันดีก่อน เรามาเริ่มตัวนี้กันไหมคะ นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าซันตอซอรัสนะคะซันตอซอรัสนะคะ เป็นไดโนเสาร์นะคะที่กินพืชนะคะ นี่คอเขานะคะจะยาวนะคะ นี่สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆซันตาซอรัสนะคะ นี่เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะคะ ชอบไหมคะน้องๆตัวนี้อ่าไปก่อนนะคะ ส่วนนะคะ ตัวไหนดี ตัวไหนดี ตัวไหนดีนะ เป็นตัวนี้ไหมคะ นี่ตัวนี้ นี่ เหมือนจะดุร้ายเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่านะคะ ไทแรนโนซอรัสนะคะ หรือว่า ทีเร็กซ์ นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ โอ้ ดูปากก่อนนะคะ นี่ สวยงามเลยค่ะ เป็น ทีเร็กซ์ นะคะที่ ดูแล้วน่าจะดุร้ายนะคะ นี่ ดูหางเขาก่อนนะคะ นี่ค่ะ อ่า ไปแล้วตัวนี้ ต่อมาตัวไหนดีก่อน ดีก่อนคะ ตัวไหนดีเอ่ย เอาตัวนี้นะคะ สีแดง นี่ค่ะ โอ้ ตัวนี้เรียกว่าอะไรคะน้องๆ ชิโนเซราทอปนะคะ ชิโนเซราทอปนะคะ นี่ ชิโนเซราทอปนะคะ นี่ สีสันสวยงามเลยค่ะน้องๆ ตรงนี้นะคะ เขามีไว้ทำอะไรเอ่ย นี่ มีไว้ต่อสู้นะคะ กับศัตรูนะคะ ฟูฟูฟู นี่ค่ะ หุย ส่วนตัวนะคะ พี่ชอบตัวนี้มากเลยค่ะ น้องๆ ชอบเหมือนกันไหมคะ เนี่ย สวยงามมากเลยอะค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวโปรดอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่ชอบมากๆเลยค่ะ นี่ ได้มาใหม่เลยนะคะ น้องๆ นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อมาตัวไหนดีคะ ตัวไหนดี ตัวไหนดีคะน้องๆ เอาตัวนี้ไหมคะ นี่ ตัวนี้ค่ะ เป็นไดโนเสาร์ที่ชื่อว่า ไดฟอร์ดอคลัสนะคะ ไดฟอร์ดอคลัสนะคะ เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะคะ นี่ เป็นไดโนเสาร์กินพืชมีหนามตรงนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ขยับแขนขาได้หรือเปล่า โอ้ย ขยับขาได้ด้วยค่ะน้องๆ ห่อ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  คึกคักคึกคักนะคะ เดินได้ด้วยนี่ ตัวนี้สวยมากๆเลย โอ้ย มีแต่ตัวสวยๆนะคะเนี่ย นี่ ดูหางเขาค่ะ โอ้ มีแต่ตัวสวยๆนะคะ ต่อมาตัวไหนดีคะน้องๆ เอาตัวสีเขียวบ้างนะคะ นี่ตัวสีเขียวนะคะ